สวัสดีครับจำเริญบุญครับ มีทุกข์เป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นทุกข์ มีทุกข์เป็นเพื่อน ดีกว่ามีเพื่อนเป็นทุกข์ ทุกข์ยังไง ที่ไม่ให้ทุกข์ ทำไมถึงไม่ทุกข์ แล้วถ้าทุกข์จะทำยังไง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติ ความทุกข์เป็นเรื่องของ ทุกคน ทุกชีวิต ไม่มีใครครับไม่มีความทุกข์ จนก็ทุกข์ รวยก็ทุกข์ สวยก็ทุกข์ หล่อก็ทุกข์ ประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกข์ ยิ่งทุกข์เป็นทวี ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ทุกข์ ไปไหนไม่ได้ก็ทุกข์ ไปได้ก็ทุกข์ กินได้ก็ทุกข์กินไม่ได้ก็ทุกข์ มีก็ทุกข์ ไม่มีก็ทุกข์ ทุกข์ไปหมดเลยครับทุกข์ไปสารพันทุกเรื่องเลยนะครับทุกข์ทั้งนั้น แล้วอยู่ยังไงไม่มีความทุกข์ เป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องมีความทุกข์ แล้วความทุกข์เนี่ย มันเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ดีนะครับเป็นคู่คิดเป็นมิตรที่ดีเป็นครูที่ดี เป็นปัญญาเลยล่ะครับ ยิ่งมีความทุกข์มากเท่าไหร่ปัญญายิ่งเกิดมากขึ้นเท่านั้น นะครับยิ่งมีความทุกข์มากเท่าไหร่ยิ่งมีความเฉลียวฉลาด มากขึ้นเท่านั้นมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความทุกข์มันคือเพื่อนนะครับเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราและอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเราอยู่กับทุกคนนะอยู่กับทุกชีวิต ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดประเทศใด พื้นที่ใดภูมิประเทศใดภูมิศาสตร์ใด อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เป็นทุกข์ทั้งนั้นนะครับมีทุกข์ทั้งนั้นมีทุกทุกคน ไม่มีใครเลยครับที่จะไม่มีความทุกข์ไม่มีครับแล้วจะทำยังไงนะ ถ้าเมื่อมันทุกข์ ก็อยู่กับมันสิครับอยู่กับมันให้ได้เลยครับ ไม่ชินเหรอ มันน่าจะชินแล้วนะเพราะ เพราะความทุกข์มันอยู่กับเรามาตั้งนาน แล้วมันก็ยังอยู่กับเราอยู่แล้วมันก็ยังไม่อยากจะทิ้งเราไปไหน ชินสิครับชินสิครับทำยังไงให้เกิดความเคยชินกับความทุกข์นั่นน่ะเพราะอะไรครับเพราะยังไงมันก็ทุกข์อยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็ทุกข์ ทุกข์ใหญ่ทุกข์เล็กทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์สารพัดทุกข์ ไม่ว่าคิดก็ทุกข์ทำก็ทุกข์ ไม่คิดก็ทุกข์ไม่ทำก็ทุกข์ทุกข์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอยู่กับความทุกข์ให้ได้อยู่อย่างความ ความสุขนะครับอยู่ยังไงก็ชินก็ถือว่าเป็นเพื่อนเป็นเกลอเป็นคนรู้จักเป็นคนสนิท อยู่มันให้ได้นะครับหัวเราะ หัวเราะใส่มันซะพอพอทุกข์ใช่ไหมครับพอเกิดความทุกข์ขึ้นมาชี้เลยครับไปยืนที่หน้ากระจกก็ได้หรือชี้ ไปที่กระจกนะครับถ้ายืนหน้ากระจกก็ชี้ที่กระจกเลยบอกอ้าว จะทุกข์แล้วใช่ไหมอ้าว กำลังจะทุกข์ใช่ไหมฮ่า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 กูไม่ทุกข์กับมึงหรอก อะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ลองทำดูนะครับ การกำจัดความทุกข์เนี่ย มันไม่ยากนะครับ แต่ถามว่าแล้วมันจะทุกข์ไปทำไม แล้วทุกข์แล้วมันได้อะไร ทุกข์แล้วมันมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน ทุกข์แล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ หรือทุกข์แล้วมันน่าชื่นชมยินดี ทุกข์แล้วเขาได้รางวัล ได้โล่ ได้เกียรติยศ ได้เกียรติบัตร ไม่มีครับ ไม่มีสถาบันไหนเลย ไม่มีหน่วยงานใดนะครับ ที่จะมอบรางวัลสำหรับคนที่อมทุกข์ หรือแบกทุกข์ หรือรุมเร้าด้วยความทุกข์ ไม่มีครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ทำอย่างไรที่จะให้ความทุกข์มันมาลายหายไป ยิ้มรับนะครับ สบายมากเลย หัวเราะใส่มันเลย กำลังจะทุกข์ใช่ไหม หัวเราะใส่มันซะนะครับ แล้วความทุกข์มันจะจะขยับออกห่างตัวเรานะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเพื่อนเราก็จริงนะ แต่มันก็จะออกห่างจากตัวเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกร็ดชีวิต กลเม็ด เคล็ดวิชานิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ <coughs> หลายคนทำไม่ได้ หลายคนไม่อยากจะทำ เพราะอะไรครับ หลายคนอยากจะแบกความทุกข์ อยากจะอมความทุกข์ อยากจะให้มันทุกข์ ทุกข์ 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 ทุกข์ให้มันถึงที่สุด ทุกข์ให้มันหนักที่สุด ไม่เอาครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ พอรู้จะทุกข์เนี่ย เปลี่ยนเลยครับ ไม่ต้องไปทุกข์กับมัน เดี๋ยวหนทางสว่างมันมี กาลเวลามันสามารถจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ สติปัญญาของเรามีนะครับ ความรู้ของเรามี อะไรต่างๆ มุมมองของเราทั้งหลายเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณปู่ฝากไว้เป็นข้อคิดติดชีวิตดีๆนะครับ ว่าอย่าไปทุกข์กับมันเพราะ